ไม่ต้องมีคนจับพวงมาลัย
ใช่ครับผม
มันจริงไหมพี่
จริงเคยเห็นนะครับผม
มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับผมตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกตาไก่
อ๋อ
หรือตาเหลือกครับมันจะสามารถเหลือกได้เวลาเราเอาไปเกาะกับรถลากคันหน้าครับมันจะสามารถเหลือกสามารถสามารถเหลือกได้ครับ
อืม ความกว้างที่เราสมมติรถบางคันแต่ละคันมันไม่ไม่ไม่เท่ากันนี้เราปรับได้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้ผมออกแบบมาให้สามารถปรับปรับแคบปรับกว้างได้
อ๋อ
เนี่ยครับแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันใช่ไหมอ๋ออันนี้เราสามารถ
ใช่ใช่
อ๋อยืดระดับได้
เนี่ยสามารถล็อกได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อร้อยรถ
มันก็จะสามารถไปได้ทุกทุกทุกไซส์ทุกส่วนที่ว่า มันสามารถขยับได้
ขยับได้
รถแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับบางบางคันก็ตัวหูลากก็จะห้อยลงมาล่างเงี้ยครับเป็นแนวตั้งเป็นแนวตั้งถ้าเป็นแนวตั้งมันจะลงตัวพอดีเลยเป๊ะเลยเนี่ยเราพอเราติดตั้งเสร็จแล้วมันจะต้องโยกขึ้นโยกลงได้เงี้ยเดี๋ยวช่างช่างเดี๋ยวจับก่อนครับผมตึงก่อน
อ๋อ อ๋อ
ทำไมข้างนี้เข้า
เอาแน่นวะ
นี่สามารถลากข้ามจังหวัดได้เลยนะครับเจ็ดแปดร้อยโลพันโลได้สบายๆ
แค่นี้นะ การกระโดด โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ แบบ นิ่งมาก
เป็นไงบ้างครับ
ใช่แบบนิ่ง
เดี๋ยวดูคนขับไม่มีนะครับคนขับไม่มี
คนขับไม่มีนะครับเนี่ยคนขับไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
คือพอเราลากไปเนี่ยมันไม่ถีบมันไม่อะไรเลย
ไม่ครับมันมันถูกล็อกด้วยระบบระบบที่แน่นหนา
นิ่ง ใช่ครับ ระบบแบบแน่นมากเลยแบบ
ใช่ ไม่
การเบรกการอะไรคือ
ใช่เบรกได้เลย
เบรกคือแบบ มันไม่มีการกระชาก
ใช่ครับ
ช่วงเราเวลาเราออกตัวหรือว่าเราเบรกเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีการกระชากเลย
ใช่ครับ